อันไหนมาอย่างแรกนะคะ อย่างแรกเป็น Mcdonald เลยดีใจมากๆเลยนะคะ อันที่สองนะคะนี้นะคะอองตองกับอิงตินะคะ จะมาดูกันว่า 100 บาทเนี่ย ซื้อ KFC McDonald Pizza Hut นะคะ ซื้ออะไรได้บ้าง อองตองอยากรู้เลยนะคะว่าเจ้าไหนเนี่ยมาส่งก่อน เพราะว่าที่เนี่ยเขาจะพูดว่า 30 นาทีนะคะ อยากรู้ว่าเจ้าไหนจะมาก่อนหรือว่าจะมาเร็วกว่า 30 นาทีนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยอองตองนะคะจะโซสั่งแมคโดนัลด์นะคะ 1711 นะคะ
สวัสดีค่ะ
หนูมีเงิน 100 บาท สามารถซื้อได้อะไรได้เหรอคะ
100 บาทตรงนี้รวมค่าจัดส่งหรือยังคะ
ไม่รวมค่ะ
100 บาทถ้าจะมีก็จะมีเป็นแม็กเซเบอร์ค่ะ แบบคู่เบอร์เกอร์กับเครื่องดื่มได้ค่ะ
เอาเบเกอร์ซามูไรได้ไหมคะ
ซามูไรได้ค่ะ แต่ว่าจะได้เป็นแค่ชิ้นเดียวนะคะ ตรงนี้
ได้ค่ะ
ค่าอาหารรวมค่าจัดส่งเป็น137 บาทค่ะ
ค่ะ
รับอาหารเวลาประมาณ 16:11 น.นะคะ
ค่ะ ต่อไปอองตองจะโซพิซซ่าฮัทนะคะ 1150 หนูมีเงิน 100 บาท สามารถซื้ออะไรได้เหรอคะ
99อะค่ะลูกค้า แต่ว่าจะมีค่าจัดส่งด้วย 40 บาท
โอเคค่ะ
ถ้าค่ะรับเป็นชุด 99 เลยไหมคะ มีไก่ทอด 1 ชิ้น วิงแซ่บ3 ชิ้น นักเก็ต2 ชิ้นค่ะ
ค่ะ
ซองรับเป็นไก่สุดเวิร์ก1ชุดนะคะ ไก่ในชุดรับเป็นไก่กรอบ รายการรวมค่าจัดส่งอีก 40 บาท จะเป็น 139 บาทชำระพอดีไหมคะ
ค่ะ
ค่ะรับสินค้าประมาณ 30 นาทีนะคะ
ค่ะ
พิซซ่าฮัทสวัสดีครับ
หนูมีเงิน 100 บาทอะค่ะ
100 บาทก็ถ้าเป็นพิซซ่าถาดเล็กจะอยู่ที่99 บาทนะตัว Mix Lover ที่จะมีเป็นเปปเปอโรนีแฮมไก่นิวออร์ลีนพริกหวานหอมใหญ่สับปะรดถาดเล็ก Mix Lover นะครับ
ค่ะ
99 บาทบวกค่าจัดส่ง50อยู่ที่149นะครับ
โอเคค่ะ
ใช้ในการอาหาร30 นาทีนะครับ
ค่ะ Mcdonald มาแล้วเท่าไหร่คะ
137 บาทค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวพี่ทอนเงินให้อันนี้เป็น
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เป็นซามูไรหนึ่งชิ้นนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ได้แล้วหนึ่งอย่างณตอนนี้นะคะเราก็ได้ซามูไรเบเกอร์มาแล้ว อันนี้นะคะค่าซามูไรเบอร์เกอร์เนี่ย 97 บาท รวมค่าขนส่งเนี่ย 40 บาท รวมเป็น 137 บาทนะคะ
ดูสิค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยค่ะ
เรามาเก็บกัน ไม่รู้ว่าเจ้าต่อไปจะเป็นอะไร เพราะว่าแมคโดนัลล์มาก่อน 7 นาทีนะคะ
แกะ
เดี๋ยว
ขอกินก่อน
อันนี้จะเป็นเหมือนผักกาดขาว แล้วก็มีเหมือนซอสบาร์บีคิว ก็มีเนื้อหมูนะคะ
ขอกินหน่อย
ดู อร่อยไหมตอนนี้นะคะพวกเรานะคะก็กำลังรอนะคะ
ตอน โอ้ค่ะ
ว่าเจ้าระหว่าง
เรามา
KFC กับ Pizza Hut นะคะจะมาอันไหนจะมาก่อน
สี่กับห้าค่ะ ถ้า จะมาก่อนนะคะ
แล้วนี่นั่งหน้าบ้านด้วย
เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ไป
แล้ว ขอบคุณค่ะ
นี่
ที่อะไรคะ
คือเป็นไก่หนึ่งชิ้นค่ะวิงแซบสามนักเก็ตสอง
อ๋อโอเคค่ะ นี่ค่ะเย่ได้แล้ว
ได้แล้ว
เดี๋ยวไปดูกันเลย
นี่จะไปเลย
ราคา 99 บาทแล้วก็ค่าขนส่ง 40 บาทนะคะอันนี้มีนักเก็ต2ชิ้นนะคะมีวิงแซบ3ชิ้นอกไก่อีก1อันฮารุฮารามากเลย
แข่งกันละกัน
อร่อย ลอง KFC นะคะเป็นเจ้าที่2เรารอพิซซ่าฮัทนะคะ
แทนมิกเลเวอร์นะคะ ไม่รับพริกหวานกับสับปะรดค่ะ
ใช่ค่ะ
149 บาทค่ะ
นะคะพิซซ่าฮัทก็มาส่งแล้วนะเลเวอร์นะคะราคา 99 บาทแล้วก็ค่าขนส่งนะคะ 50 บาท อันไหนมาอย่างแรกนะคะอย่างแรกเป็น Mcdonald เลยดีใจมากๆเลยนะคะอันที่สองนะคะเป็น KFC แล้วก็เป็นอย่างสุดท้ายนะคะ Pizza hut นะคะข้อสุดนะคะคุณแม่ประเมินมาบอกว่า KFC นะคะคุ้มค่าสุดนะคะแค่ราคา139 บาทนะสำหรับคลิปนี้นะคะลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
เดี๋ยว
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
อ๋อแล้วก็ถ้าเพื่อนๆยังไม่อยากพลาดคลิปสนุกๆอย่าลืมกดติดตามปุ่มสีแดงอย่างนี้นะกดเลยกดเลยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากอองตองและอิงติงค่ะ